สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่คอนเทนต์ของการรีวิวนะครับแนะนำเกม Solo Leveling นะครับตัวเกม Solo Leveling เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมแนว Action RPG นะครับซึ่งพัฒนาโดยค่าย Netmarble นะครับโดยที่ใช้คำว่าดัดแปลงมาจากมังฮวานะครับของเกาหลีชื่อ Solo Leveling เลยนะครับถ้าเพื่อนๆที่เคยอ่าน Solo Leveling อะไรเงี้ยก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างหรือว่าเพื่อนๆที่แบบดู Netflix อย่างเงี้ยช่วงนี้ก็จะเห็นตัวอนิเมะเรื่องนี้อยู่ใน Netflix เหมือนกันนะครับซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยพัฒนานะครับโดยใช้การดัดแปลงมาจากตัวซีรีส์นั้นเลยนะครับโดยที่ตัวเกม Solo Leveling เนี่ยมีประกาศครั้งแรกเป็นทางการเมื่อปี 2022 มั้งแต่ว่าเพิ่งเปิดให้เล่นในเซิร์ฟไทยเนี่ยเมื่อประมาณ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก็คือปี 2024 เนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการนะครับสิ่งที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือจะเป็นการรีวิวระบบนะครับโดยรวมของเกมแล้วก็รีวิวถึงความรู้สึกของเกมนะครับว่าเพื่อนๆแบบถ้าอยากใครอยากจะมาลองเล่นเนี่ยเหมาะไหมหรือว่าใครที่อยากจะเล่นเนี่ยเหมาะกับผู้เล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าใครนึกแนวเกม Action RPG ไม่ออกเนี่ยจริงๆเกมถ้าเราตัดชื่อ type ของเกมออกไปนะครับเอาปรับตัวเกมที่มีความใกล้เคียงกับตัว Solo Leveling เนี่ยผมให้เพื่อนๆนึกภาพเกม Genshin แล้วก็ Honkai Star Rail ที่แบบว่ารูปแบบการเล่นจะเป็นแบบนั้นเลยแต่ว่ามันจะต่างกับตัว Genshin นิดนึงมันเหมือนเอา Genshin กับ Honkai ผสมกันอ่ะคือ Genshin ยังออกเป็นแนว Open World ใช่ไหมแต่ว่า Honkai เนี่ยจะแบบอยู่บนยานแล้วก็ไปทำภารกิจ ซึ่งเกมนี้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ feeling แบบนั้นเป๊ะๆเหมือนกับตอนที่ผมเล่น One Punch Man เลยแบบนั้นเลยนะครับก็คืออยู่ในฐานอยู่ใน base แล้วก็ออกไปทำภารกิจออกไปทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมนี้จะเปลี่ยนจากภารกิจเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องนะครับก็คือเราจะดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆตามเส้นเนื้อเรื่องอะนะครับก็คือสมมุติว่าเราเริ่มจากเนื้อเรื่องในช่วงแรกกับช่วงต้นของมังงะอย่างเงี้ยก็ไปเป็น chapter chapter อย่างเงี้ยก็ไล่ไล่ไล่ไป feeling ประมาณนั้นก็คือไม่ได้มีสำรวจ map แต่ว่าก็จะมีแบบ boss battle มีแบบ battle ให้เล่นนะครับสไตล์การเล่นก็จะเป็นแบบแนว action ก็คือลงไปฟันฟันสู้ๆตบตบตีตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น feeling ประมาณนั้นเลย โดยที่ตัวเกมเนี่ยก็มีระบบพวกกาชงกาชาเข้ามาให้เหมือนกันนะครับก็คือเหมือนแบบอย่างที่บอกครับว่าเพื่อนๆเหมือนเล่นเกมที่เป็นในส่วนของเกมซีรีส์ Genshin Honkai เลยก็คือมีกาชาให้เปิดหาตัวละครอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยนะครับเพื่อนๆตัวละครหลักที่เราจะเล่นเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นซองจินอูใช่ไหมก็คือพระเอกของเรื่องเนี่ยเราได้รับบทเป็นตัวเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวละครของซองจินอูเนี่ยจะมีมาให้ฟรีนะครับจะมีมาให้เล่นตั้งแต่ต้นเลยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบบไปเปิดกาชาหาแบบตัวละครพระเอกที่ระดับ tier สูงขึ้นไม่ต้องนะครับคือตัวละครที่ได้มาเนี่ยเป็น SSR ตัวสีแดงตั้งแต่เริ่มเลยแต่ว่าตัวแรกเริ่มของตัวพระเอกเนี่ยเขาจะเริ่มจากคลาสแรกใช่ไหมก็คือค่อยๆเปลี่ยนอาชีพขึ้นมาขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งความยากในการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันจะมีแค่คลาส Necromancer แค่ครั้งเดียวมั้งตอน quest ที่เจอบอสเวลประมาณ 30 นิดๆอย่างเงี้ยเป็นแค่ช่วงนั้นแต่ว่าพอเปลี่ยน Necro ได้ก็คือง่ายเลยเพราะว่าตัวของจักรพรรดิเงาเนี่ยเปลี่ยนได้ฟรีทันทีความหมายก็คือว่าการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันยากแค่ quest เดียวนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนว่าสายฟรีเล่นได้แน่ๆนะครับสายฟรีเล่นได้แน่นอนเพราะว่าตัวละครของผมเองเนี่ยที่ผมผ่านตัว quest Necro มาตัวอะไรมาอย่างเงี้ยผมก็ผ่านมาโดยที่ผมไม่ได้เติมเงินเลยณตอนนั้นนะซึ่งตอนนั้นผมใช้ก็เนี่ยของที่ drop จาก map ปกติอาวุธที่ drop จาก map แบบปกติเลยนะครับคือ จะบอกว่า map ปกติก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าเป็นอาวุธที่ได้จากการเปิดกาชาฟรีใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าสังเกตนะครับผมไม่มีอาวุธ meta เลยสักชิ้นเดียวนะครับไม่มีอาวุธ meta เลยนะครับคืออาวุธ meta ใน patch นี้ที่คนนิยมใช้กันอ่ะมันจะเป็นอาวุธ meta หน้าตู้ใช่ไหมไอเนี่ยไอพวกอาวุธแบบดาบมืดในเคียวมืดนะครับหรือว่าปืนมืดไอปืนแสงอย่างเงี้ยหรือถ้าแบบไม่มีก็เป็นแบบธนูแสงใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยเป็นอาวุธที่แบบนอก meta แบบนอก meta สุดๆนะครับตอนที่ผมผ่านก็คือเนี่ยด้วยอาวุธ 2 ชิ้นนี้เลย ซึ่งมาจากกาชาที่แบบเปิดได้ฟรีคือถามว่าตัวเกมเนี่ยเปิดเขาเรียกว่า rate กาชายากไหมหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆผมให้ดูประวัตินะครับในการเปิดของผมแล้วกัน อันนี้คือต้องบอกก่อนว่า 99%นะครับคือกาชาที่มาจากของฟรีหมดเลย เพราะว่าคือผมถ้าให้พูดนะผมเติมไปแพ็คหนึ่งก็คือแพ็คเติบโตใช่ไหมเป็นแพ็คนี้อาจจะให้ดูก่อนนะครับนี่ก็คือรายเดือนอันนี้ แต่ว่าของผมอ่ะมันไม่มีมันมีแค่ตั๋วรายวันวันละใบใช่ไหมแล้วก็แบบพวก skip แต่ว่าอันเนี้ยคือผมเติมเพราะว่าผมเอาแค่ตัวพัฒนาตัวนี้เฉยๆนะครับสนับสนุนตัวนี้แค่อันเดียวนะครับแต่ว่าผมไม่มีตัวแพ็กเกจที่ได้การเปิดกาชาเลยอะไรอย่างงี้ความหมายก็คือว่าผมจะให้เพื่อนๆดูว่าเกมอ่ะแจกตัวใบกาชาเยอะขนาดไหนนะครับจากการที่เนี่ยเพื่อนๆดูประวัติของผมนะครับซึ่งผมได้ตัว SSR ของพวกหอกพวกคือของ SR มันได้แน่ๆถ้าเราเปิดกาชาครบ10ถูกไหมแต่ว่าพวกตัวแดงอย่างเงี้ยผมว่า rate มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับทั้ง 2 ตู้เนี่ยแต่ผมให้ดูสรุปแล้วกันนะว่าเนี่ยผมได้ตัวแดงมาทั้งหมด 3 ตัวครบถ้วนนะครับแต่ว่าครบก็ไม่ครบหรอกแต่ว่าตัวหลักที่ใช้ในการฟาร์มผมว่ามันก็ครบอยู่นะ 3 ตัวก็คือตัวนี้เป็นตัวตู้ pick up ใช่ไหมแล้วก็นี่เป็นกาชาตู้รองนะครับก็ได้มาที่สำคัญคือตัวเนี้ยผมได้ซ้ำมาจนถึงแบบอัพได้ 2 ดาวด้วยซ้ำนะครับก็คือความหมายคือได้ของนะโอเค ส่วนอาวุธก็ได้แดงมาอันนึง ส่วนอันนี้ก็ login 7 วันเพื่อนๆก็ได้ฟรีนะครับผมก็เพิ่งได้วันนี้เหมือนกันนะครับความหมายก็คือว่า rate กาชาหน้าตู้เรื่องตัวละครเนี่ยไม่แย่เพื่อนๆสามารถเล่นตัวละครได้อะนะความหมายคือมันไม่ยากที่เมื่อกี้เราพูดค้างไว้ก็คือตัวเกมจะให้เราเล่นเป็นซงจินอูใช่ไหมซึ่งเราก็มีหน้าที่ในการหา artifact ให้เหมาะกับตัวละครเหมาะกับสไตล์การเล่นปรับ skill ให้เหมาะกับตัวละครเราที่แบบเหมาะกับสไตล์การเล่นความดีงามของตัวเกมคือหนึ่งเลยแหละมันใช้อาวุธได้2ข้างคือเพื่อนๆสามารถสลับนะครับอาวุธซ้ายขวานะครับสามารถสลับได้ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวาเปลี่ยนได้ แล้วอาวุธแต่ละอันเนี่ยก็จะมี skill เฉพาะทางของตัวเองอีกที่จะมีความเก่งเฉพาะทางของตัวเองนะครับมีธาตุของตัวเองด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้เปลี่ยนอาวุธครั้งหนึ่งสไตล์การโจมตีสไตล์การเล่นก็เปลี่ยนนะครับเช่นการแบบเปลี่ยนเป็นตัวตีใกล้ตีไกลอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนนะครับการเลือกอัพ skill เลือกอัพ status ตัวละครก็มีผลเช่นกันนะครับโดยรูปแบบการเล่นของตัวเกมนะครับจะมีคอนเทนต์ให้เราเล่นอยู่หลายโหมดมากๆนะครับทั้งในโหมด story ที่เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าเพื่อนๆจะได้รับบทเป็นตัวซองจินอูนะครับที่เล่นตามเนื้อเรื่องในมังงะเลยนะครับหรือนะครับเพื่อนๆจะเล่นเป็นตัวละคร side story หรือว่าเป็นตัวละครรองก็ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาจะให้รางวัลเราเป็นตั๋วทุกๆ ครั้งที่เราจบตัว chapter ได้อยู่แล้วนะครับนี่คือที่มาที่มาทำไมถึงได้ตั๋วค่อนข้างเยอะกับระบบ gate นะครับ gate เนี่ยก็จะเหมือนในมังฮวาเลยก็คือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า gate อะประตูเปิดมิติประตูมิติมันเปิดนะครับเราก็ทำการไปเข้าไปเพื่อทำลายประตูมิติใช่ไหม เพื่อที่จะรับของรางวัลอย่างเงี้ยก็เป็นระบบที่ดีเหมือนกันนะครับระบบอื่นๆที่มีให้เราเล่นก็จะเป็นในส่วนของแบบเนื้อเรื่องต่างๆนานาระบบเกรดระบบฟาร์มอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นในโหมดของคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นในสไตล์ของการฟาร์มซะส่วนใหญ่ซึ่งส่วนตัวผมนะผมค่อนข้างชอบนะครับรูปแบบของการเล่นในการฟาร์มแบบนี้นิดนึงเพื่อนๆคือตัวเกมอ่ะเพื่อนๆน่าจะเห็นว่ามันมีระบบความยากอยู่ตอนนี้ที่ผมเล่นนะมีแค่2แบบก็คือ normal กับ hard ใช่ไหมทีเนี้ยความสนุกของเกมเนี่ยด้วยความที่มันมีหลายโหมดใช่ไหมแต่ละโหมดก็จะปลดล็อกในเลเวลที่สูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งแต่ละโหมดมันก็จะมีความง่ายความยากของตัวเองแตกต่างกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้มันมีระบบธาตุนะครับที่มันจะมีการเล่นแบบแพ้ธาตุธาตุนั้นแพ้ธาตุนี้ธาตุนี้แพ้นั้นอะไรเงี้ยตัวละครตัวสมมติตัวแดงเงี้ยอาจจะเก่งแต่ว่า monster มันชนะธาตุไฟอย่างเงี้ยเราเอาลงไปก็ไม่ work ใช่ไหมเพื่อนๆมันก็จะมีแบบตัวเลือกให้เราอัพตัวละครลองว่าแบบเอ้ยเราจะเอาตัวละครตัวรองตัวเด็กเนี่ยไปใช้ในการเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีความสำคัญตรงนั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอะไรนิดนึงคือ Solo Leveling อ่ะเป็นเกมที่มีทั้งความยากแล้วก็ความง่ายอยู่ในตัวใช่ไหมแต่ว่าความสนุกของ Solo Leveling อ่ะกราฟความสนุกอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นเส้นเฉียงแบบนี้เนี่ยผมเพื่อนเพื่อนผมจะให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงคือเวลาเกมเกมใดเกมหนึ่งถูกปล่อยออกมาหรือว่าผู้พัฒนาเกมทำเกมใดเกมหนึ่งออกมาเนี่ยเกมที่มันจะอยู่ได้นานหรือว่าคนคนหนึ่งจะเล่นเกมใดเกมหนึ่งได้นานเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะคาดหวังกันในกราฟนี้กราฟนี้เนี่ยผมอธิบายแบบนี้เส้นข้างล่างคือเส้นเวลานะครับระยะเวลาที่เราใช้ไปกับเกมเส้นข้างบนเนี่ยคือความยากของเกมถ้ายิ่งอยู่สูงอย่างเงี้ยเนี่ยยิ่งอยู่สูงสูงเนี่ยคือเกมยิ่งยากถ้าเส้นข้างล่างยิ่งไกลเนี่ยแสดงว่าใช้เวลาในการเล่นยิ่งนานความหมายก็คือว่าถ้าสมมติใน tutorial เนี่ยไอ้เส้นเนี้ยที่มันอยู่ต่ำๆเนี่ยขึ้นมาอยู่สูงเนี่ยหมายความว่ามันยากตั้งแต่ tutorial ถูกปะคนก็จะไม่เล่นแต่ว่าตัวความยากของเกมที่ผู้พัฒนาส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่คาดหวังก็คือให้มันง่ายในช่วงต้นแล้วก็ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจุดไคลแม็กซ์ในช่วงเวลาที่นานสมมติเราเล่นไป100ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะยิ่งยากมากๆถ้าเราเปรียบเทียบกับช่วงแรกแต่ว่าเส้นกราฟมันก็จะแบบเป็นค่อยๆยากค่อยๆยากไม่ได้กระโดดมากเนอะปะก็คือยิ่งใช้เวลานานขึ้นตัวละครเราก็จะยิ่งเล่นยากขึ้นแต่ก็ยังสนุกอยู่เพราะว่ามันยังพัฒนาตัวละครได้อยู่อะไรเงี้ยทีเนี้ยมันจะมีแบบเกมที่แบบมันง่ายมากก็คือเนี่ยเล่นโคตรง่ายเลยในช่วงเกมช่วงต้นเกมเห็นปะง่าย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 มาแล้วก็มายากทีเดียวในช่วงปลายเงี้ยซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะทำให้ช่วงระหว่างเนี้ยตรงกลางเนี่ยที่แบบเลเวล4ขึ้นไคลแม็กเนี่ยคนจะเลิกเยอะเพราะว่าแบบมันสวิงเกินไปแบบมันไม่ได้ smooth นะครับหรือแบบเกมที่แบบเดี๋ยวยากเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวยากเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวยากเดี๋ยวง่ายอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ feeling ประมาณนั้นเหมือนกันนะครับก็อันนี้คือมันแล้วแต่ความประเภทของเกมนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่มันน่ากลัวก็คือเกมประเภทที่ยากง่ายยากง่ายสลับไปแล้วอยู่ๆไปแบบใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็ยากขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบถ้าไม่เติมเงินเล่นไม่ได้ถ้าไม่เติมกาชาเล่นไม่ได้ถ้าไม่เติมกาชาผ่านไม่ได้เนี่ยอันนี้คือเกมประเภทที่ตอนแรกๆก็ง่ายดีเล่นแรกๆก็ไปเรื่อยๆแต่พอถึงช่วงหนึ่งคือถ้าไม่เติมกาชาเนี่ยจะผ่านยากมากแต่ไม่ใช่ว่าจะผ่านไม่ได้นะก็จะใช้เวลาหน่อยแต่ก็จะผ่านไปได้อยู่ดีซึ่งอันเนี้ยให้เพื่อนๆนึกภาพไนโครอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวข้ามเลยแล้วกันนะ ตัวเกม Solo Leveling ที่ผมเล่นมาณปัจจุบันอ่ะผมมองว่าจะเป็นกราฟนี้อยู่กราฟแบบนี้เลยนะครับซึ่งความหมายของมันก็คือว่าเกมที่ทำกราฟออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันมีความ smooth ในตัวเว้ยคือมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเชี่ยมันเริ่มยากแล้วแต่พอมันเริ่มยากเนี่ยเราก็สามารถมาอัพอุปกรณ์สวมใส่ตัวละครได้นะครับเรามาอัพอาวุธเรามาเคลื่อนขั้นอาวุธเรามาอะไรเงี้ยซื้อสมมติว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอาวุธให้อัพมันไม่มีกาชาให้อัพเราก็ไปเล่นคอนเทนต์รองเช่นเราไปฟาร์มแบบ mission log เพื่อหาอุปกรณ์สวมใส่แบบเนี่ยพวก artifact นะครับหรือว่าเราไปฟาร์มแบบพวก gate เพื่อนู่นนั่นนี่แบบหาของอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ดีงามคือมันมีคอนเทนต์รองให้ทำเยอะหรือแบบแม้กระทั่งสมรภูมิอย่างเงี้ยสมรภูมิเองเนี่ยก็เป็นด่านที่เนี่ยเขาก็ drop item พวกตั๋วให้เราทุก5เวลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันก็ให้ของเราค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งสมรภูมิเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบในส่วนของ hunter กับในส่วนของ player ใช่ไหมซึ่ง hunter เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้ในระดับความง่ายที่ก็ไม่ได้ยากเหมือนกันก็คือเราสามารถลงไปฟาร์มเพื่อหาของมาได้ความหมายก็คือว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบให้เล่นเยอะมากนะครับระบบให้เราทำเยอะมากแต่ว่าข้อเสียสำคัญเลยที่ผมเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่าแบบเป็นข้อเสียหลักของเกมนี้เลยก็คือมันใช้ทองเยอะมากไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็ตามนะครับในการทำอะไรก็ตามแต่มันต้องใช้ทองในการทำแทบทุกทั้งหมดเลยนะครับคือผมเสียทรัพยากรไปกับการอัพอุปกรณ์ช่วงต้นเกมมากด้วยความที่แบบต้นเกมคือผมเล่นสายฟรีคือผมไม่เติมอะไรเลยนะผมก็ต้องไปอัพอุปกรณ์แรกๆที่เราได้มาจากการฟาร์มใช่ไหมซึ่งมันก็อัพไปเยอะจนเกินความจำเป็นมันก็เลยทำให้เราเสียทองเยอะมันเลยทำให้แบบเนี่ยอุปกรณ์ขั้นม่วงของผมเงี้ยผมแทบไม่ได้อัพเลยเพราะว่าเงินไม่พอนะครับพวกประดงประดับอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อัพเพราะว่าเงินก็เริ่มขาดแคลนแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะถึงขั้นแบบเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆอยากเข้าใจว่าแบบมันเล่นได้แต่แค่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็พวกกิจกรรม login รายวันเนี่ยก็แจกของค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเล่นก็ต้อง login ทุกวันแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมมีระบบ support อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่แบบไม่อยากทุ่มเวลากับเกมมากเกินไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถออฟไลน์ตัวละครแล้วก็เข้ามากดรับตัวเงินสนับสนุนก็ได้นะครับซึ่งเงินสนับสนุนตรงเนี้ยนะครับในหน้าขวามือเนี่ยมันให้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งมันให้แบบก็คือตามชั่วโมงที่เราออฟไลน์อ่ะยิ่งออฟไลน์นานก็ยิ่งได้ของเยอะถูกไหมก็ได้ของแบบตามที่เขาแจ้งนะครับไปต่อแบบระยะเวลาที่เขาเขียนอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างโอเคมากๆนะครับคือความหมายคือต่อให้เราออฟไลน์อย่างน้อยกลับมาเรายังมีของติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมเติมไปก็คือเป็นแพ็คสนับสนุนตรงนี้ก็คือทำให้เราได้รับเนี่ยตัว6ชั่วโมงเนี่ยฟรีด้วยนะครับเนี่ยก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงเมื่อกี้เหมือนผมได้มาประมาณแบบเลเวล40เปอร์ฟรีๆอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมแบบขึ้นเลเวล40ได้นะครับทีนี้ตัวเกมก็จะมีแบบระบบ challenge นะครับที่เพิ่มความยากของการเล่นจริงๆจะบอกว่าเพิ่มความยากของการเล่นก็ไม่เชิงใช้คำว่าเพิ่มความท้าทายกับการเล่นให้กับผู้เล่นละกันเพราะว่าในแต่ละ chapter ครับเพื่อนๆเขาจะมี mission เป็น challenge ให้เราทำว่าแบบเอ้ยถ้าเราทำอันนี้สำเร็จนะเราจะได้ของรางวัลนี้นี่นี่ซึ่งของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้ในระหว่างทางเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลประเภทที่เราสามารถเอามาใช้ในการพัฒนาตัวละครได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆใช้คำนี้ละกันนะครับซึ่งของที่แจกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่มันได้ใช้แน่ๆนะครับเนี่ยอย่างตัวแร่อย่างเงี้ยแร่พลังงานเงาเนี่ยก็เอามาใช้ในการอัพนะครับตัวกองทัพเงาได้ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างหายากใช้ แบบเขาเรียกว่ามาจากการฟาร์มเท่านั้นอะไรเงี้ยอ่ะมาได้ปุ๊บก็อัพเลยนะครับเงาผมขึ้นเวล4แล้วครับประมาณนี้ตัวเกมทำออกมาเคารพตัวมังฮวามากนะครับเพราะว่าแบบพวกนักรบเงาพวกอะไรเงี้ยก็มีกันอยู่ค่อนข้างครบนะครับไม่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ได้น่าหงุดหงิดเลยอะนะครับดูเราเล่นไปดูไปก็รู้สึกว่าเพลินๆแต่อย่างที่บอกเห็นไหมเนี่ยทุกๆการกระทำนะครับแทบจะทุกการกระทำเลยนะครับใช้เงินทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอ๋อของผมเลื่อนขั้นได้แล้วอันนี้ของใหม่เพิ่งอัพมาเวล40เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยเลื่อนนะครับคือทุกๆการกระทำเนี่ยมันใช้เงินแทบทั้งสิ้นนะครับแล้วยิ่งตัวละคร main ที่เราใช้มันเยอะเนี่ยเรายิ่งใช้เงินในการฟาร์มเยอะมากอย่างตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครใหม่ที่ผมได้มาใช่ไหมผมต้องใช้เขาในการฟาร์มเนี่ยดูดิ1ถึง40เนี่ยผมอยากอัพเขาเนี่ยผมต้องใช้เงินอีก150,000ซึ่งแบบมันใช้เงินเยอะมากนะครับมันใช้เงินเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องอัพแหละเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีด่านที่ต้องใช้เขาในการทำ quest ด้วยนะครับตัวระบบ gameplay ส่วนใหญ่ผมน่าจะให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วเนาะผมน่าจะตัดคลิปเข้าไปดูแล้วแหละว่าสไตล์การเล่น gameplay เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบให้เล่นเยอะอะเพื่อนๆมีแบบ mission มี quest มีแล้วก็มีภารกิจที่เป็นแบบเป็นภารกิจกิจกรรมรายอาทิตย์ด้วยนะครับก็เนี่ยอย่างอาทิตย์เนี้ยไม่ใช่อาทิตย์นี้สิเดือนเนี้ยเขาแจกของเป็นตัวแหวน SSR ของตัว Hunter ชเวจงอินอย่างเงี้ยก็ซึ่งผมก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะอันนี้ก็คือเล่นได้ฟรีก็ได้มาเลยเหมือนกันผมคิดว่าถ้าเล่นก็น่าจะได้ครบนะครับความหมายโดยสรุปโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าโดยรวมแล้วเกมนี้นะถ้าถามในความรู้สึกผมนะครับโดยรวมแล้วไม่ได้แย่เลยนะครับทั้งในส่วนของตัวคอนเทนต์เกมนะครับรูปแบบเกมสไตล์การเล่นเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างค่อนข้าง smooth นะครับอาจจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกเหนื่อยหน่อยติดติดขัดขัดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะหาทางเอาเฮ้ยได้ SSR ได้ SSR นะในตอนอัดคลิปเลยเว้ยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วว่า rate กาชาเขาไม่ได้แย่เลยนะครับ rate กาชาค่อนข้างดีเลยอะเดี๋ยวผมคิดไปเองก็ไม่รู้ว่าเนี่ยผมได้ SR ตัวหนึ่งน่าจะเป็นอาวุธเหรออุ้ยโอ้ยธนู ตัวธนูมืดที่ผมอยากได้นะครับ นี่มาแล้วนะครับกำลังอยากได้พอดีเลย นะครับ คือต้องบอกงี้เหตุผลที่อยากได้เอา SR อีกตัว <laughs> สองตัวเลยเว้ยคือเหตุผลที่อยากได้เจ้าตัวนักธนูตัวเนี้ยเพราะว่าผมต้องเอาไปใช้นะครับในการทำ mission นะครับมันจะมี quest ที่เขาให้เอาตัวละครที่แบบเป็นธาตุมืดนะครับลงไปทำ quest ด้วยน่าจะ quest นี้มั้ง เนี่ยธาตุมืด2ตัวซึ่งผมมีตัวละตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่ได้มาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนี่ได้มาแล้ว แต่ว่าก็ยังขาดอีกตัวหนึ่งอยู่ดีนะครับเอ้ยนี่ไงมาพอดีเลย2ตัวโอเค quest ผมทำได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพตัวละครแล้วค่อยเข้าไปทำ quest นะครับแต่อย่างที่บอกว่า <laughs> ใช้เงินเยอะมาก ดันเกมเนี้ยมันมี dungeon ให้ฟาร์มเยอะใช่ไหมมีรูปแบบให้ฟาร์มเยอะมากนะครับสมรภูมินั่นนี่แต่ว่าในแต่ละดันอ่ะไม่มีดันไหนที่ใช้ในการฟาร์มเงินโดยเฉพาะเลยนะครับก็จะลำบากนิดนึงตรงที่ ทรัพยากรเงินจะเป็นสิ่งที่ขาดแคลนมากแต่ว่าทุกครั้งที่เราปลดล็อกอะไรได้เนี่ยตัวเกมเขาจะให้ของรางวัลตอบแทนเรามาด้วยเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมลืมพูดประเด็นส่วนไหนมาเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วถ้าถามผมค่อนข้างชอบนะยิ่งในความรู้สึกผมที่ผมเป็นคนค่อนข้างที่รู้สึกว่าถ้าเกมมันยากเกินไปอ่ะผมจะไม่ค่อยเล่นแต่ถ้ารู้สึกว่าเกมมันง่ายเกินไปอ่ะมันจะน่าเบื่อแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวกิจกรรมที่ support นี่อันนี้ก็ได้ฟรีนะตอนอัพเวลนะครับได้เงิน100,000พอดีเลยครับตอน กิจกรรมที่ได้มาฟรีๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อาจจะเกลือหน่อยเรื่องของ rate เงินอะแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่อย่างที่บอกครับว่าค่อนข้างโอเคนะครับโดยรวมแล้วระบบค่อนข้างเยอะนะครับมีอะไรให้ทำเยอะมากในวันหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะจนผมรู้สึกว่าแบบโอกาสที่เราจะเบื่อกับการทำอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนะครับมันเพลินเลยใช้คำว่าเพลินเลยแต่ว่าก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยชอบเกมแนวแอคชั่นอะไรเงี้ยที่แบบว่าต้องเดินไปตีตีตบตบบอสอะเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบใน way นั้นก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าใครที่แบบชอบเกมแนวแอคชั่น RPG หรือว่าเป็นซีรีส์เป็นแฟนซีรีส์นี้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองมาเล่นดูได้ ผมว่าไม่ผิดหวังคือน่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ทำออกมาจากมังฮวาทำออกมาจากอนิเมะแล้วทำออกมาได้ดีมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แนะนำให้เล่นนะครับไม่แน่ใจว่าพอเล่นไปจนถึงเนื้อเรื่องจบเนี่ยแบบหมายถึงว่าจบเนื้อเรื่องแล้วแบบ chapter สุดท้ายเนี่ยมันจะแบบมีความ มีอะไรให้เล่นต่อไหมมีอะไรที่แบบเราจะตอบสามารถมีแรงบันจูงใจในการเล่นต่อไหมเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกน่าจะเป็นเดือนอ่ะกว่าจะจบนะครับแต่คิดว่าก็คงมีคอนเทนต์มาต่อแหละมันก็คงมีทางไปต่อได้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆผิดพลาดตรงไหนประการใดขออภัยด้วยแต่ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย